สวัสดีค่ะหมิวค่ะวันนี้นะคะหมิวนะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่กบนะคะ นี่นะคะจะเป็นรูปร่างแบบนี้ วันนี้นะคะน้องมุกไม่อยู่น้องมุกไปเรียนซัมเมอร์นะคะ พี่หมิวก็เลยมาถ่ายคนเดียวนะคะ เดี๋ยวพี่หมิวนะคะก็จะแกะให้ดูกันเลยไปแกะกันเลยค่ะ นี่นะคะพี่หมิวก็นำสกุชชี่กบออกมาแล้วจากถุงน่ารักมากเลยนะคะ สีเขียวค่ะน่ารักมากๆเลย อันนี้นะคะจะเป็น ball chain แล้วก็ tag ด้านหน้านะคะแล้วก็เป็น tag ด้านหลัง ว้าวน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นลายเส้นตรงตูดค่ะ ตูดหน้านี่นะคะ แต่พี่หมิวนะคะก็จะบีบให้ดูนะคะว่ามันนุ่มแล้วก็ slow แค่ไหน นุ่มนะคะ แล้วก็ slow นิดๆค่ะ นี่นะคะน่ารักมากๆเลย เป็นสีเขียวนะคะ ดูหน้ากบเหมือนมีความสุขค่ะหน้ายิ้มแย้มมากเลยนะคะ อู้น่ารักมากๆเลยนะคะนี่นะคะ ตุ๊บ
เล่นไปเล่นไปฝั่งนี้ หันหน้ามา ทางนี้
slow นะคะ slow นิดๆนะคะเพื่อนๆ slow มากๆนะคะสำหรับพี่หมิวว่าพี่หมิวอันนี้ก็ slow นะคะน่ารักด้วย อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ น่ารักมากๆ มีเท้าด้วยนะคะหุ้มเท้านี่เป็นรอยเท้า น่ารักนะคะ ตัวกบสกุชชี่ตัวนี้น่ารักเลยนะคะพี่หมิวนะคะ ก็มารีวิวสกุชชี่กบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามพี่หมิวน้องมุกได้ที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอเค